สบายดีจ้าพี่น้อง วันนี้นะคะคิดถึงบ้านเลยอยากกินไข่นึ่งไข่ไข่ปิ้งบ้านเฮานะคะพี่น้อง อัน อันนี้ก็เฮ็ดใหม่ๆจิบกาแฟไปนำ <laughs> พี่น้องบ่ได้ให้เห็นหน้า อันนี้นะคะกะส่วนผสมกะบ่ได้มีอิหยังมากมายเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ ก็มีกระเทียมหัวหนึ่งแล้วก็พริกไทยเม็ดตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็มาตีใส่กับไข่ ไข่จักหน่วยนี่พี่น้องซอยนับเบิ่งนี่นะหนึ่งสองสามแปดหน่วยสี่หน่วยสี่สี่เป็นแปดแปดหน่วยนะคะนี่คือมีน้ำอีหยังหยดลงข้างๆนี่ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง อันนี่มันกำลังสิฟูมขึ้นมา เห็นบ่เลิศเลอบ่คะไข่ปิ้งบ้านเฮาเพิ่นก็เสียบอันเนาะเนาะอันนี้หยังก็ไข่ทรงเครื่องเพิ่นเอิ้นน่ะเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่เลิศเลิศหรูบ่คะอยู่ต่างประเทศเราต้องเฮ็ดเป็นเด้เพิ่นบ่มีขายนำข้างถนนหนทางอยู่บ้านเราบ่ต้องเฮ็ดแล้วซื้อกินโลด แต่ว่าเฮ็ดเองก็ดีอย่างหนึ่งคือกันเดะพี่น้องหนึ่งได้ความสะอาดได้ความที่สูตรเราต้องการนะคะ ว่าเรามักแบบใดมักแบบพริกไทยหลายพริกไทยน้อยก็มีพริกไทยนะคะตำให้ละเอียดแล้วก็ไอ้พริกไทยเม็ดนี่ล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็รสดีซีอิ๊วขาวแหน่นิดหน่อย พอตีให้มันเข้าเครื่องมันแล้วเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เอามากรองก่อนเด้พี่น้องกรองใส่ใส่ตะแกรงนะคะ ใส่กระกระชอนหรือว่าที่กรองนะคะ ให้มันเนียนเพื่อความเนียนนะคะพี่น้องเอาเว้าแล้วก็สิปิดฝาซะแล้วบัดนี้นะเพราะว่าจอบเบิ่งเด้อันเฮ็ดครั้งแรกงามงามเด้พี่น้องครั้งที่สองก็สิแม่นปิดฝาไปโดนมันแตกรอดูตอนต่อไปนะจ๊ะว่าจะเป็นแบบไหน เราก็จะมาดูกันนะคะติ๊งเป็นจั่งใดแน่บัดนี้นะสุกแล้วล่ะพี่น้องยังดีนะคะ มันไม่ มันบ่อันออกมาทางนอกแรงเพราะว่าเปิดฝาเบิ่งดูน่ะนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดเราบ่เปิดฝานี่มันก็สิโป่งมาทางนอกหลาย แล้วก็มันจะขนาดเราต้มก็แค่สามนาทีเองนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณห้านาทีอยู่ ก็คงจะสุกแล้วนะคะ แต่เราก็จะหรี่ไฟลง นี่ ก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่งอะลองจิ้มจิ้มเบิ่งเบิ่งสิลองเอาซอสมามาจิ้มจิ้มดูนะคะ จิ้มจิ้มดู นี่พี่น้อง สุกแล้วพี่น้องนี่นะ สุกแล้วนะคะ นี่ สุกแล้ว ถ้าเอาไว้นานกว่านี้เดี๋ยวมันแตก ถ้าไข่มันออกนิ่มๆเราปิดไฟแล้วความร้อนมันก็จะเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง สรุปแล้วไข่ทรงเครื่อง ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยไหมคะ งามคือคนเฮ็ดบอคุณน่ะย่องเจ้าของ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เอามาให้เบิ่งเรื่องของไข่ไข่ เรื่องของไข่ไข่ พอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงจ้า สวัสดีค่ะ